ค่ะแล้วก็จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนหว่ามก่อที่ตอนนี้อ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้วนะคะแต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงเตือนทุกภาคให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนที่จังหวัดระยองนะคะก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องจนทำให้น้ำเข้าท่วมถนนแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะ ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในจังหวัดระยองตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนจนถึงวันนี้ก็ทำให้มีน้ำท่วมขังถนนในตลาดมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองรถยนต์สัญจรผ่านไปมาด้วยความลำบากระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนอกจากนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำลำคลองเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนและถนนเช่นถนนสุขุมวิทบริเวณแยกเนินกระปรอกอำเภอบ้านฉางมีน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร นอกจากนี้มวลน้ำยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ติดลำคลองอย่างเช่นที่หมู่บ้านกรุงไทยในตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองชาวบ้านต้องขนของหนีน้ำแต่ว่าก็ขนไม่ทันข้าวของเสียหายโดยเฉพาะรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ล่าสุดสภาพอากาศโดยทั่วไปท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนตกลงมาทำให้ปริมาณน้ำในทุกพื้นที่ยังมีระดับสูง